ประเด็นต่อมาครับ คำถามนะครับสามารถเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมได้หรือไม่ ก็ก็หลักการเดิมที่ที่ผมนำเรียนมาว่า เข้าหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะเขาให้ ให้ห้าม ให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันคำนวณเป็นเงินได้ ใน ประเพณีปกติต่างๆนะครับในเชิงที่เป็นการเชิงหาเสียงอย่างทำนองนี้นะครับการเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมเนี่ย นะครับช่วงนี้ นะครับ เท่าที่ผม ทำหน้าที่มาก็จะมีการร้องเรียนกันค่อนข้างจะเยอะ นะครับผมว่างดได้ดีที่สุดเพราะว่าการเป็นเจ้าภาพหมายความว่า เราต้องไปถวายซองใช่ไหมเราต้องซองนั้นก็เป็นคือเงินนั่นแหละเงินนั่นแหละเงินนะครับคือสิ่งที่เขาห้ามต้องควรระมัดระวังแต่ถามว่าไปร่วมได้ไหมร่วมได้ร่วมได้นะครับส่วนถูกส่วนผิดอีกเรื่องนึงนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยถูกเฮ้ยผิดไม่ใช่เพราะว่า นะครับระเบียบกฎหมายเขาเขียนอย่างนี้เขียนอย่างนี้พอท่านไปใส่ซองมีการถ่ายรูปกันแล้วก็ไปสวดอภิธรรมแล้วมีการไปถวายพระถวายอะไรต่างๆก็จะร้องเรียนกันมา ก็ต้องพิสูจน์แหละว่าท่านทำไปเพื่ออะไรท่านเป็นญาติกันจริงไหมนะครับเขาเชิญท่านไหมหรือว่าท่านไปเพื่อหวังคะแนนเสียงเนี่ยมันก็ต้องพิสูจน์กันนะครับอันนี้ก็ถ้าถ้าเป็นไปได้งดได้จะดีนะครับในช่วงนี้นะครับ